สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงพัชราพร วรรณกิติ แพทย์ประจำศูนย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลนนทเวช วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำอาการทางสมองที่ทุกคนควรจะรู้จักแล้วก็พึงตระหนักไว้นะคะว่า เอ๊ะ ฉันมีอาการแบบนี้ควรจะต้องมาโรงพยาบาลเลยทันที โรคอะไรล่ะคะ ที่เป็นแล้วเนี่ยจะต้องรีบมาโรงพยาบาล ก็คือโรคหลอดเลือดสมองไงคะ โอ้การที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวใช่ไหมคะ แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฉันมีอาการแบบนี้เนี่ยควรจะต้องรีบมาโรงพยาบาล อาการอะไรล่ะ 1. อาจจะมีอาการแขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีก พูดไม่ชัดปากเบี้ยว อย่างนี้ควรจะต้องมาโรงพยาบาลเนาะ เมื่อคุณมีอาการเหล่านี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าเรามีทีมแพทย์และสหวิชาชีพที่จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ เพราะว่าการเกิดโรคสมองเนี่ยเราสามารถที่จะให้ยา ละลายลิ่มเลือดในเวลา 4 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากที่คนไข้รู้ว่าอาการเหล่านี้ควรจะต้องรีบมาโรงพยาบาล โรงพยาบาลเราก็จะมีการประเมินอาการของผู้ป่วย และส่งท่านเข้าห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินเองก็จะมีการประเมินคนไข้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อาการที่ท่านสงสัยเป็นอาการเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง ทางโรงพยาบาลเราก็มีการจัดระบบที่เรียกว่า Stroke Fast Track ค่ะ Stroke Fast Track คืออะไร เป็นกระบวนการที่โรงพยาบาลเราเซตขึ้นมาเพื่อให้คนไข้ที่มีภาวะสงสัยโรคหลอดเลือดสมอง สามารถที่จะได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที ทุกคนมีความเตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล นักรังสี หรือว่าเจ้าหน้าที่เภสัชกร และเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆ เมื่อประกาศระบบ Stroke Fast Track ประเมินอาการท่าน และมีการรักษาเจาะเลือดหาสาเหตุ และนำท่านสู่ภาวะการหาสาเหตุ เราก็จะส่งท่านไป สแกนสมองเพื่อจะหาสาเหตุว่าท่านเป็นโรคหลอดเลือดสมองแบบตีบหรือแตกนะคะ เมื่อเราพบว่าท่านเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ แพทย์เองก็จะมาประเมินอาการดูจากผลสแกนสมองออกมา ว่าสามารถที่จะให้ยาสลายลิ่มเลือดได้ภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง โดยการที่เราประเมินท่านเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์ในการประเมินเพื่อให้คนไข้ได้รับยาสลายลิ่มเลือดด้วยความปลอดภัยแล้วก็ตามมาตรฐานการให้ที่ดีที่สุดค่ะ หลังจากที่ประเมินอาการผู้ป่วยแล้ว ประเมินฟิล์มแล้ว และดูเกณฑ์แล้วว่าท่านมีข้อบ่งชี้ในการให้ยากลุ่มนี้ แพทย์ก็จะให้ยาสลายลิ่มเลือด เพื่อละลายลิ่มเลือดที่ทำให้เกิดอาการต่างๆที่นำท่านมาสู่โรงพยาบาลให้ดีขึ้น หลังจากนั้นมีการเตรียมยาและก็ให้ยาตั้งแต่ห้องฉุกเฉิน เพื่อเป็นการให้ยาที่เร็วที่สุดทำให้คนไข้มีโอกาสฟื้นตัวจากโรคหลอดเลือดสมองได้ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราให้ยาแล้วก็จะนำท่านเข้าสู่วอร์ดโรคหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งทางโรงพยาบาลของเราได้ set zone ไว้อยู่ในห้อง ICU ค่ะ หลังจากที่ให้ยาไปประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะมีการประเมินคนไข้ถ้าในกรณีที่ท่านให้ยาแล้วเกิดมีความผิดปกติหรือภาวะแทรกซ้อน ทางทีมแพทย์และพยาบาลของเรา ก็จะมีการประเมินท่านซ้ำ โดยท่านไม่ต้องกังวลว่าในการให้ยาแล้วจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ไม่สามารถรักษาได้ คือเรามีการติดตามและมอนิเตอร์ท่านตลอดเวลาค่ะ หลังจากที่มีการรักษาแล้ว ก็จะดูอาการท่านใน 24 ชั่วโมง และมีการประเมินอาการท่านซ้ำรวมทั้งมีการส่งท่านทำสแกนซ้ำอีก 24 ชั่วโมงถัดมาค่ะ หลังจากที่เราได้รับการรักษาดูแลกันเบื้องต้นไปแล้ว รักษาภาวะฉุกเฉินที่เกิดแก่ท่านแล้ว เราก็มีทีมแพทย์และสหวิชาชีพต่างๆ เพื่อมาดูแลท่านต่อค่ะ การให้ยาละลายลิ่มเลือดก็มีอาการที่เริ่มดีขึ้น หรือว่าอาจจะเท่าเดิม โดยที่ท่านไม่ได้มีอาการทางโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นค่ะเราก็จะมีการเริ่มทำกายภาพให้ท่าน เพื่อให้ระบบประสาทของท่านเริ่มมีการฟื้นฟู แล้วก็กลับมาให้เร็วที่สุดค่ะ ทางโรงพยาบาลของเราก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่าน ซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีความตระหนัก แล้วก็เห็นความสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองตีบ การที่ท่านมีภาวะที่สงสัย เราก็แนะนำให้ท่านมาโรงพยาบาลตามคำแนะนำที่หมอให้ไว้นะคะ และถ้าในกรณีที่ท่านอยากตรวจคัดกรองโรคหลอดเลือดสมอง โรงพยาบาลของเราก็มีโปรแกรมคัดกรองโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ซึ่งโปรแกรมคัดกรองโรคหลอดเลือดสมองนี้ ก็เป็นการคัดกรองดูโรคประจำตัวทั่วๆไปของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมัน และการสแกนสมองด้วยเครื่อง MRI การตรวจหลอดเลือดที่บริเวณคอ หาสาเหตุของหลอดเลือดตีบบริเวณคอ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่มีความสงสัยหรือว่าตัวเองมีอาการที่เหมือนจะเข้าข่ายโรคนี้ หมอว่าก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ
โรงพยาบาลนนทเวช โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI